สวัสดีค่ะ มันนี่ก็จะพามาเก็บนะคะ ดูสิ Himbeere ว่าซั่น กำลังสุกค่ะ กำลังออกแดง แดงใจวายเลย เห็นไหม ดูสิ อือหือดูสิ อือหือ เก็บเก็บเก็บ ถังมักง่ายเลย เอาให้เต็มถังเลย <laughs> เออ
แต่เซฟเก็บแล้วไง เมื่อวาน
อืม
ก็เลยไม่มี
มันก็เริ่มแดงอยู่เด้ เห็นไหมน่ะ มันก็แดงออกมาอยู่ นี่
ค่อยเก็บใส่ปากอย่างเดียว
โอ้ แดงดีแท้
ไป กินข้าว
ฮะ
กินข้าวแล้ว
เดี๋ยวสิ
แกหิวแล้ว
ใจเย็น
ที่มาเก็บนะก็หิวนะถือมาเก็บนะ
อือหือ
เก็บใส่ปากเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เดี๋ยวเก็บไอ้เนี่ยโชว์
เดี๋ยวสิ พี่ไม่ชอบอ่ะ ไม่อร่อย ดูเหรอ บอกว่าไม่อร่อย
ไป
<laughs> มีเซ็กเคไหมวะเนี่ย
จะเป็นลม ค่อยจะเป็นลม
ดูสิ เออ ไปก่อน เก็บไปทำแยม หรือจะเก็บไปตากแห้งก็ได้นะ ไปดูต้นนู้นดีกว่าค่ะ นะ มันมีก็กินแซ่บนะ คลุกน้ำปลา กิน โอ้ ดูสิ เยอะแยะเลย ดูสิ โอ้ แดงมาก โอ้ ดู ดู คนในเมืองไทยอยากกินบ่คะ ผลไม้อยู่ต่างประเทศ หลายเด้ ดูสิ ดูสิ มันย่อยมา ดูสิ มีเซ็กเคไหมเนี่ย ค่ะ เก็บไปเลยค่ะ โอ้โห ข้างล่างนี่แดงนะคะ ดูสิ โอ้ แดงดีเลย แดงปูด เหมือนสตรอเบอรี่นะคะ ไทยไก่ <laughs> แต่ไม่ใช่นะจ๊ะ เบียเร โอ้ยเก็บสากันนี่ก็เสียแล้วค่ะ กินบ่ได้แล้ว มันสุกค่ะ ดู ใช่ปะหอย ปีนขึ้นมากินนะเห็นปะนี่นะคะเนี่ยโอ้ยสูงมาได้กับปีนขึ้นได้นะคะ หอยนี่สูงบันไดก็ปีนขึ้นได้ ต้นสูง ต้นไม้สูงขนาดนั้นก็ปีนขึ้นไปแกะกินนะ หอยตัวนี้สำคัญขนาด เก็บไปทำแยม เอาไปตากแห้งก็อร่อยนะ ตากแห้งไปกิน ไปกินโดนไหมสวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพามาปั่นน้ำผลไม้นะคะ มาปั่นราสเบอร์รี่นะคะ เมืองไทยนะคะ เขาเอิ้นราสเบอร์รี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลค่ะ แอปเปิลเขียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบียร์เน่ค่ะ เอามาเอาสามอย่างนี้มาปั่นร่วมกันเลยค่ะ อันนี้ราสเบอร์รี่นะคะ ราสเบอร์รี่นี่วิตามินสูงนะคะ สารอาหารต่างๆนะคะ มากมายเลยค่ะ เป็นผลไม้ควบคุมน้ำตาลได้อย่างดีเลยค่ะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ มีมีมีไฟเบอร์เลยค่ะ ไฟเบอร์ค่ะ วิตามินสูงนะคะ ผลไม้ผลไม้ตัวนี้ค่ะ มาค่ะ จะมาเบิ่งวิธีการปั่นเลยมาค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย อันนี้แอปเปิลนะคะ แอปเปิลเขียวนี่แช่แข็งแล้วนะคะ แอปเปิลเขียวแล้วก็นี่ค่ะ เบียเน่ค่ะ สาลี่บ้านเฮานะคะ ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าเท่าไหร่ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำใส่น้ำผึ้งนะคะ บีบน้ำผึ้งใส่เลยค่ะบ่ใส่น้ำตาลนะคะ จักสองช้อนค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ เกลือนิดหน่อยนะคะ หยอดไปเลยค่ะ นิดเดียวนะคะ ผลไม้ชั้นดีทั้งนั้นเลยค่ะ ก็จะได้มาแล้วนะคะ น้ำปั่นนะคะ เพื่อสุขภาพ จะพามากินข้าวต้มกุ้งนะคะ ข้าวต้มกุ้งเห็นไหมคะ ข้าวต้มกุ้งนะคะ น่ากินไหมคะ ไม่รู้ว่าจะกินอีหยังค่ะ เฮ็ดข้าวต้มกุ้งกินค่ะ แล้วก็น้ำปั่นนะคะ น้ำปั่นนะคะ น้ำปั่นสามอย่างร่วมกันค่ะ มีสาลี่นะคะ แล้วก็แอปเปิลเขียว แล้วก็ราสเบอร์รี่นะคะ สามอย่างร่วมกันค่ะ ลองชิมดูไหมคะ รสชาติเป็นไง เปรี้ยวอมหวานค่ะ อร่อยค่ะ สรรพคุณทั้งนั้นเลยค่ะ สรรพคุณเยอะทั้งนั้นเลยค่ะ แอปเปิลเขียวนี่ก็ซอยอันนี้นะคะ ซอยลดน้ำหนักได้ดีแล้วค่ะ แอปเปิลเขียวนะคะ เป็นแอปเปิลที่มีคุณภาพ เป็นแอปเปิลที่มีประโยชน์กว่าทุกชนิดเลยค่ะ แอปเปิลเขียวนี่ค่ะ ราสเบอร์รี่กับวิตามินซีสูงนะคะ วิตามินซีสูง สาลี่ก็มีใยอาหารสูงเหมือนกันค่ะ ปั่นสามอย่างร่วมกัน ไปเก็บผลไม้มาค่ะมื้อนี้ค่ะ ก็เลยมาปั่นน้ำผลไม้ รสชาติมันก็โอเคเด้อเนาะ รสชาติดีค่ะ ลองเอาไปปั่นเบิ่งค่ะ บ่ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำผึ้งแทนข้าวต้มก็แซ่บ <laughs> ไม่ได้กินนานหรอก ข้าวต้มใส่ปรุงด้วยน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวพริกป่น แค่นั้นค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม และก็มาติดตามนะคะ <coughs> ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจกันนะคะ มาดื่มน้ำปั่นน้ำกันนะคะทุกคน มามาพี่จิตรมาเร็ว จิตรเคลลี่นะ หน่อยสองหน่อยนะคะ หน่อยโอมานนะคะ หน่อยฝรั่งเศสค่ะ มาค่ะ ป้าไก่ด้วยค่ะ ป้ายุค่ะ ดื่มน้ำผลไม้ปั่นกันค่ะ น่ากินปะคะอืม ชื่นใจ ข้าวต้มหมดแล้วค่ะ ข้าวต้มหมดถ้วยเลยค่ะ ดูสิ หรือว่าหิวนะ <laughs> หิวหรือว่าอร่อยอะ หมดเลยค่ะ หมดถ้วยเลยค่ะ ตอนนี้ก็ หาโมง หาโมงแลงแล้วค่ะ อยู่เยอรมันนะคะ ดึกก็บ่กินอีกแล้วค่ะ เขากินแค่นี้แหละ กินแค่นี้ค่ะ น้ำปั่นกับ ข้าวต้มกุ้งเนี่ยค่ะ